เรียนคุณครูที่ปรึกษาทุกท่านและสวัสดีนักเรียนทุกทุกคนค่ะรวมทั้งผู้ปกครองนักเรียนที่รับชมไปพร้อมกับนักเรียนทุกท่านด้วยนะคะครูชื่อ คุณครูนิติการสามพิมพ์เป็นคุณครูบรรณารักษ์ค่ะปฏิบัติหน้าที่สอนแล้วก็รับผิดชอบงานห้องสมุดนะคะเป็นหัวหน้าหัวหน้างานห้องสมุด แล้วก็เป็นที่ปรึกษานักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งทับสี่ค่ะยินดีแล้วก็ถือว่าเป็นโอกาสดีที่ได้มี มาพบปะพูดคุยกับนักเรียนในวันนี้นะคะ สำหรับนักเรียนบางคนโดยเฉพาะนักเรียนชั้นม หนึ่ง ที่ครูไม่ได้เข้าห้องสอนอาจจะยังไม่รู้จักครูนะคะหรือว่านักเรียนชั้นม สี่ บางคนที่จบการศึกษามาจากสถาบันอื่นนะคะอาจจะยังไม่รู้จักครูนะคะก็ถือโอกาสนี้ในการรู้จักครูนิติการไปด้วยเลยนะคะ จากการแพร่ระบาดของ เชื้อโควิดไวรัส เชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า นะคะมาจนถึงปัจจุบันทำให้มีผลกระทบต่อการจัดการเรียนการสอนทั่วทั้งประเทศและทางโรงเรียนสภาราชินีจังหวัดตรังก็ได้หาทางปรับเปลี่ยนรูปแบบการเรียนการสอนและครูผู้สอนก็ได้พัฒนา ปรับปรุงการเรียนการสอนเพื่อให้ได้ผลสำลิด ให้ได้มีประสิทธิภาพมากที่สุด กับนักเรียนมาโดยตลอดนะคะจากสถานการณ์ดังกล่าวทำให้นักเรียนไม่ได้มาเรียนที่โรงเรียนก็คือการเรียนแบบออนไซต์นะคะเป็นระยะเวลามากว่าหนึ่งภาคเรียนแล้วนะคะดังนั้นทางโรงเรียนจึงได้มีการจัดการเรียนการสอนแบบออนไลน์ให้กับนักเรียนมาจนถึงปัจจุบัน นะคะ ห้องสมุด ถือว่าเป็นแหล่งเรียนรู้ที่สำคัญและใกล้ตัวนักเรียนภายในโรงเรียนมากที่สุดเมื่อนักเรียนได้มาเรียนแบบออนไซต์จึงทำให้ไม่สามารถเข้ามาใช้ห้องสมุดได้ นะคะ ก่อนหน้าที่จะเกิดโรคระบาดนักเรียนเรียนแบบออนไซต์นักเรียนบางคนก็ไม่เคยเข้าใช้ห้องสมุดเลยจากการสังเกตที่ผ่านมานะคะใครที่เข้าห้องสมุดก็จะเป็นคนเดิมๆกลุ่มเดิมๆนะคะฝากถึงนักเรียนที่ไม่เคยเข้าใช้ห้องสมุดและแหล่งเรียนรู้เมื่อนักเรียนมาโรงเรียนนะคะเชิญชวนให้นักเรียนมาเข้าใช้ห้องสมุดนะคะ แล้วก็นะคะ แหล่งเรียนรู้ที่ใกล้ตัวนักเรียนมากที่สุดในการศึกษาค้นคว้าเพิ่มเติมเพื่อเสริมเติมเต็มในการเรียนการสอนนะคะในสภาวะการปัจจุบันก็คือเครือข่ายอินเทอร์เน็ตนะคะนักเรียนบางคนอาจจะไม่เข้าใจเมื่อใช้ เรียนในแค่ห้องเรียนออนไลน์เวลาเรียนออนไลน์นักเรียนเรียนในคาบเรียนออนไลน์แล้วก็ระยะเวลาเรียนอาจจะไม่พอนะคะอาจจะเสริมเติมเติมเต็มโดยการศึกษาค้นคว้าเพิ่มเติมจากแหล่งเรียนรู้ก็คืออินเทอร์เน็ตหรือบางคนอาจจะไปเรียนพิเศษออนไลน์เพิ่มเติมนะคะอันนั้นก็เป็นสิทธิ ของนักเรียนนะคะในปัจจุบันนักเรียนมีมือถือด้วยกันทุกคนจึงอยากแนะนำว่าการเรียนในรูปแบบออนไลน์ให้ประสบความสำเร็จนั้นนะคะนอกเหนือจากการเรียนในห้องเรียนแล้วสิ่งที่นักเรียนควรทำก็คือหมั่นศึกษาทบทวน นะคะเมื่อเรียนจบในแต่ละวันโดยใช้อุปกรณ์ มือถือโทรศัพท์มือถือที่นักเรียนมีอยู่หรือ เทคโนโลยี ที่นักเรียนมีใช้อยู่นะคะหมั่น ศึกษาค้นคว้า ทบทวนเพิ่มเติมนะคะในรายวิชาต่างๆเพื่อเสริมความรู้ให้ได้มากยิ่งขึ้น นะคะ ในการเรียนออนไลน์นะคะสิ่งที่ครูอยากจะฝากนะคะใน ในการเรียนให้ประสบความสำเร็จนะคะ มีอยู่สามเรื่องนะคะหนึ่งก็คือการเตรียมตัวเองค่ะทำสมาธิมีความตั้งใจแน่วแน่มุ่งมั่นนะคะเตรียมตัว พร้อมที่จะเรียนนะคะสองเตรียมอุปกรณ์ค่ะนะคะจัดหาอุปกรณ์สำรวจความพร้อมของอุปกรณ์นะคะสัญญาณอินเทอร์เน็ตแบตเตอรี่โทรศัพท์นะคะแล้วก็สุดท้ายหมั่นทบทวนบทเรียนเมื่อเรียนจบในแต่ละรายวิชาในแต่ละวันนะคะจัดทำตารางในการ ส่งงานนะคะคุณครูท่านใดมอบหมายงานอะไรให้นักเรียนส่งวันไหนนักเรียนควรจะทำตารางหรือจดบันทึกไว้นะคะแล้วนักเรียนก็จะไม่สับสนนะคะสุดท้ายนะคะครูอยากให้นักเรียนเห็นความสำคัญของแหล่งเรียนรู้ใกล้ตัวให้ศึกษาค้นคว้าเพิ่มเติมจากแหล่งเรียนรู้ที่นักเรียนสามารถเข้าถึงได้โดยเฉพาะในสถานการณ์ตอนนี้นะคะแหล่งเรียนรู้ที่ใกล้ตัวนักเรียนมากที่สุดเลยก็คือ เอ่อเครือข่ายอินเทอร์เน็ต นะคะเพื่อหาความรู้ข้อมูลมาเสริมเติมเต็มในรายวิชาที่นักเรียนเรียนนะคะวัยของเราเป็นวัยเรียนต้องแสวงหาความรู้ให้ได้มากที่สุดแล้วก็เราอยู่ในสถานการณ์ที่ไม่ปกติเหมือนในปัจจุบันที่เราเห็นเห็นกันอยู่นะคะต้องช่วยเหลือตัวเองมากขึ้นนะคะมีความรับผิดชอบมากขึ้น นะคะ เพื่อเอาความรู้ที่นักเรียน ได้เรียนรู้ในห้องเรียนออนไลน์นะคะรวมทั้งความรู้ที่นักเรียนศึกษาค้นคว้าเพิ่มเติมข้างนอกเนี่ยมาใช้พัฒนาตัวตนเองนะคะครอบครัวพัฒนาสังคมพัฒนาประเทศชาตินะคะให้ก้าวหน้าต่อไปนะคะแล้วก็สุดท้ายนะคะฝากในเรื่องของความรับผิดชอบนะคะในการส่งงาน คุณครูท่านใด รายวิชาใดที่มอบหมายนักงานนักเรียนนะคะต้องติดตามอย่างใกล้ชิดนะคะแล้วก็ขอความร่วมมือผู้ปกครองในการ ติดตามนักเรียนนะคะสอบถามติดตามชี้แนะกำกับนะคะเพื่อให้เกิดความสำเร็จในการเรียนของตัวนักเรียนเองนะคะแล้วเมื่อถึงเวลาเรียนออนไซต์เมื่อไหร่นะคะเราเจอกันที่ห้องสมุดนะคะ สวัสดีค่ะ